ตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย พี่โตทำไรอ่ะ ตึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย พี่โตทำไร อ่ะ เอา โอเคครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax ผ่านทาง YouTube นะครับวันนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์ไอคนที่แบบ ไม่นอนกันนะตี 5ก็จะมีคำสั่งลับมาให้ได้พิมพ์กันนะฮะเดี๋ยวจะให้ไอ้พวกนี้พิมพ์2คนรอนี่เดี๋ยวจะพาไปทีละคนแล้วให้คนที่พาไปกลับมาบอกว่ามันเป็นยังไงโอเคนะเราจะเอาไปด้วย1คนนะครับกด G 2คนรอนี่นะโอเค <laughs> คนแรกที่เราจะพาไปก็คือเฮดดี้นะครับโอเคเดี๋ยวให้ลองให้เฮดดี้พิมพ์คำสั่งนี้นะครับ <laughs> พิมพ์ ลงรถลงรถลงรถมา เดี๋ยวไปบอกสองคนนั้นว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะ เอาละมาเป็นไง ใครจะไปต่อพิน ใครจะไปต่อก็จี ผมโอเคมาคำสั่งลับนะคำสั่งนี้นะฮะเป็นคำสั่งลับแบบลับมากๆนะ โอเคพิมพ์ โอ้ ลงรถลงรถอ่ะเดี๋ยวเอาคนต่อไปคนสุดท้ายนะฮะคนสุดท้ายอันลับใช่ปะมันเป็นคำสั่งลับอันนี้มาไอดีหนึ่ง สุดจัด โอเคคือคำสั่งนี้เนี่ยคนอื่นจะไม่เห็นถ้าเราพิมพ์เราจะเห็นแค่คนเดียวเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สะทุนนะครับ ต้องเป็นคนที่ซ้อนรถนะครับถึงจะพิมพ์ได้นะฮะถึงคนอื่นพิมพ์เราก็ไม่เห็นเห็นไหมมันจะไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเราพิมพ์เองเนี่ยเราจะเห็นเป็นไงไม่เห็นมีอะไรเลยเอาใช่เหรอไหนลงมาลองดูดิ มันเป็นยังไง ใช่แล้ว ก็คือว่าเราจะเห็นคนเดียว พี่ไม่เห็นหรอก แต่เองจะเห็นคนเดียว ในจอเองนะนี่มันมีคำสั่งไอ้นี่ด้วยให้อมก็คือคนที่นั่งอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ดูนะว่ามันเป็นยังไง ไปขับดิจะลองพิมพ์ดูว่ามันเป็นยังไง ไปขับดิจะลองพิมพ์ดูพับพึบเฮ้ยเฮ้ยโอ้แบบได้เฮ้ยเฮ้ยมันได้นะ ไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ต้องเปลี่ยน skin เป็นพี่โตนะเป็นพี่โตติดตึงติดตึงติดดึง แล้วก็ใช้คำสั่งนี้คำสั่งลับปึ๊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 บเฮ้ยพี่โตทำไรอ่ะโอ้ให้ตายสิเฮ้ยเฮ้ย โอ้ แบบได้นะ <laughs> กูรับไม่ได้กูขอออกรถแป๊บหนึ่ง ไอ้สัตว์จะขี่แล้ว โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนี่ก็เป็นคำสั่งลับนะฮะที่ลับมากๆนะครับก็จะเห็นแต่คนจะเห็นเฉพาะคนที่พิมพ์นะครับแต่คนที่ไม่พิมพ์เนี่ยก็จะไม่เห็นประมาณนี้นะครับเอาไปใช้ถ่ายหนังได้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ See you again กูบ๊ายบาย